สวัสดีครับ พบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ วันนี้มาออกนอกสถานที่อีกแล้ว เราอยู่กันตรงที่เรียกว่าจุดชมวิวเขาเหมน เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงกันแล้วกัน เขาเหมนเนี่ยเป็นภาษาใต้เป็นภาษาทางนคร ซึ่งอ่าเดี๋ยวถ้าเฉลยแล้วคนก็อาจจะบอกว่าโอ้อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เขาเหมนเป็นคำย่อของเขาพระสุเมน ข้างหลังที่เห็นนี่เลยครับลิบๆเนี่ยเขาพระสุเมนนะจ๊ะออกจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชมา ถึงประมาณบริเวณที่เรียกว่าวัดมะนาวหวานเลี้ยวซ้ายขึ้นมา มีป้ายนำทางขึ้นมาจุดชมวิวเขาเหมนคือตรงนี้ที่สวยมาก ถ้าเป็นเช้าเช้าเป็นช่วงเย็น หรือเป็นช่วงที่ฝนเพิ่งตกใหม่ๆ จะมีทะเลหมอกด้วยสวยมากๆ ใครสนใจแวะมาเที่ยวได้อะแล้วเรากลับมาเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้โหตัวนี้คนเรียกร้องกันเยอะ นี่ Profile Mod งานของ wotofo เวเปoร์ชัว สอง จัดมาให้ท่านอีกแล้วครับท่าน แล้ว wotofo Profile Mod จะเป็นอย่างไร แปดสิบ 200 วัตต์ สลับอย่างไร squonk ก็ได้ ไม่ squonk ก็ได้ เป็นอย่างไร เราลงไป up close and personal ใกล้ติดประชิดตัว เดี๋ยวค่อยกลับมาสรุปแบบ FaceTime ลงไปเลยครับช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Profile Mod ที่เราเรียกกันว่า ร้อย 200 เป็นผลงานของ wotofo ร่วมกับ มิสเตอร์ Just Right One กล่องก็ข้างหน้าเป็นใส ๆ แต่ว่าเปลี่ยนแนวนิดนึงคราวนี้ อันนี้ก็จะมองเห็นตัว mod ข้างใน ด้านล่างก็เขียน wotofo ดอท คอม ด้านบนก็บอกว่าเป็นสีอะไร มีให้ขูดเช็คว่าเป็นของแท้หรือเปล่า แล้วก็มีบาร์โค้ดเขียนว่า Profile Squonk Mod Metal Metal นี่คือสี ด้านข้างก็จะมีลวดลายตามสไตล์เขาเขียนว่าออกแบบและผลิตโดย wotofo Profile อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่ามีอะไรให้มาบ้าง ส่วนด้านหลังก็เขียน Profile ชิปข้างในเป็น Next Chip มีคำเตือนผลิตในจีนโดย wotofo ที่บอกว่ากล่องคราวนี้มาคือปกติเนี่ยเปิดซึ่งเปิดยากคราวนี้มาเป็นแบบสไลด์ เปิดขึ้นมาก็เจอพระเอกของเรา อืม ข้างล่าง มีสายเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็มีคู่มือ หลายภาษา สรุปในหน้าเดียวนี่ มีการบอกขนาด บอกน้ำหนัก จุ เจ็ด มิล จอ ศูนย์จุดเก้าหก เป็น ที เอฟ ที ผลิตจาก Zinc Alloy แล้วก็ พี ซี จ่ายไฟ ห้าถึงแปดสิบ วัตต์ ถ้าใช้ถ่านก้อนเดียว แล้วก็ ห้าถึงสองร้อย วัตต์ ถ้าใช้ถ่าน สอง ก้อน เดี๋ยวค่อยทำให้ดูแล้วก็มีพวกคู่มือต่างๆ คราวนี้มาชมพระเอกของเราชัดๆ ปุ่ม ได้ยินเสียงนะ อันนี้แบนไปนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ ตรงนี้ก็เขียนว่า next chip inside body ทำมา มีเป็นส่วนเว้าเข้าไป เออทำให้จับถนัดดี เขียนว่า Profile by wotofo ตรงนี้ก็ ข้างใน เดี๋ยวค่อยเปิดให้ชม เวลาจะ squonk ก็จะถนัดดีคือกดอย่างนี้แล้วก็มือนี้บีบ position ถือว่าโอเค ด้านบนก็แน่นอนขั้วมีรูเพื่อที่จะเดินน้ำยา เป็น Spring Loaded Gold Plated ด้านล่างมีรูสำหรับชาร์จ แต่แนะนำให้ถอดถ่านมาชาร์จนอกจะดีกว่า โอ้โห แต่เขียนอะไรแบบเยอะมาก wotofo and Mister Just Right One wotofo Mister โอ้โหเยอะ Profile Squonk Mod แล้วก็มีเป็นรูปนะ น่าจะเป็นควัน ตรงนี้ก็จะมีเปิด นี่ โอ้โห แม่เหล็กแข็งดี แม่เหล็กมีสองจุด คือตรงนี้กับตรงนี้แน่นหนาดี นี่เป็นด้านในของฝาครอบหลัง มีเขียน A B บอกถึงตำแหน่งฐาน เออ มัน อันนี้มันแปลกๆนะ แล้วมัน เออ เดี๋ยวลองซิ สมมุติว่าถ้าเผื่อจะใช้ฐานก้อนเดียว มันก็มีเครื่องหมายบวกลบ ฝั่งนี้เป็นสปริงทั้งสองด้าน ใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ผลักนี้เข้าไป ปึ๊บ หน้าจอก็จะติดขึ้นมา แต่ว่าแล้วมันทำให้เอาถ่านออกยากสิ อ๋อ ต้องดึงอย่างนี้ อ่า ได้ได้ได้ ดึงปุ๊บ มันถ่านมันเด้งขึ้นมาเหมือนกัน <laughs> ไอ้ตัวนี้มันเด้งด้วย ยากเหมือนกัน อืม มือมันก็จะไปโดนสกองเนี่ย นะ หยิบออกมาได้ ทีนี้ถ้าจะใส่ถ่านสองก้อนก็ทำแบบนี้ ตรงนี้ก็จะ โห รูเล็กนะ เล็กมาก อ่ะ ไหนๆเปิดละ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างก่อน ถ้าใส่ถ่านสองก้อนอ่ะ ดึงอย่างนี้มันขึ้นมาเลย แต่ว่าเดี๋ยวสมมุติว่าถ้าเราจะเอาแทปมันก็ไม่ได้อีก จริงๆควรจะออกแบบสายรัดอ่ะ กลับด้าน อันนี้เวลาวางให้เอาตรงนี้เสียบ เข้าไปกับ ร่องตรงนี้ แล้วก็กดลงไป ถ้าเราจะเอาที่ดึงถ่าน เออ ได้นะ อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเอาถ่านออกก่อน ตัวเนี้ย มันก็ไม่ค่อยยอมขึ้นมาอีก จิกนิดนึง อ่ะได้ ตัวนี้ก็คือจิกนิดนึง แล้วก็ดึงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอานี้ไว้ข้างนี้ดีกว่า จะได้ดึงเนี่ยมันจะได้ดึงถ่านออกมาง่ายๆ ไอ้สายนี่ก็ลุงรังอีก อ่ะ ได้อยู่ กดห้าครั้งเพื่อเปิดหรือปิด ขึ้นมาแล้ว wotofo แล้วเชื่อไหมว่าในเมนูไม่ได้บอกอะไรเลย เป็น round robin ไปทีละหนึ่งวัตต์ วิ่งเร็วใช้ได้ ไปจนถึง แปดสิบ วัตต์ อันนี้เห็นถ่านขึ้นมาก้อนเดียว ถ้าใส่ถ่านสองก้อนก็จะขึ้นสองฝั่ง บอกว่ากี่วัตต์ ล็อกหรือไม่ล็อก บอกค่าโอห์ม ค่าความต้านทาน บอกค่าโวลต์ พัฟไปแล้วกี่ครั้ง เวลาที่พัฟ ปรับทีละหนึ่งวัตต์ วิ่งเร็วใช้ได้ไปจนถึง แปดสิบ เพราะว่าเราใส่ถ่านก้อนเดียวแล้วกดไปก็เป็น round robin หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า power off ดับ ถ้ากดบวกลบพร้อมๆกันจะเป็นการล็อกวัตต์ยัง vape ได้อยู่เดี๋ยวต้องลอง กดเพื่อปลดล็อก กดปุ่ม vape กับปุ่มบวก จะเป็นการเปลี่ยนสี นี่เพราะว่าจำเมนูเขาได้นะเนี่ย อ่ะ เขียว กดปุ่ม vape กับปุ่มลบ จะเป็นการเคลียร์พัฟ พัฟตรงนี้ ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรขึ้นมาก็ไม่ต้องเคลียร์ แต่ว่ากดปุ๊บเนี่ย มันจะเคลียร์พัฟ แค่นี้เองครับ ฟังก์ชันมีแค่นี้เลย จบใช้งานได้แล้ว เหลือก็แค่ปักอะตอมลงไป ไม่ได้เอา profile มานะ เอา Serpent ก็ได้ นี่มันจะวิ่งแล้ว เดี๋ยวชมหน้าจอ เห็นไหม vape ไปแล้วสองครั้ง สามครั้ง กดปุ๊บ เคลียร์ ตรงนี้จะเป็น ศูนย์ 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 เคลียร์หมดเลย อันนี้เวลามันจะขึ้น ค่าโวลต์จะขึ้น ค่าความต้านทานจะขึ้น แล้วก็ ตรงนี้ก็ใส่น้ำยาบีบไปตามปกติ ถ้าใครไม่ต้องการใช้แบบบีบๆ แต่ต้องการที่จะได้พลังมากขึ้น ก็ใส่ถ่านสองก้อน แต่ว่าแนะนำว่าตรงนี้ ถ้าเราใช้แบบบีบๆ แนะนำให้เป่า หากระดาษมาซับไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เป่า เป่าให้น้ำยามันหมดก่อน เพราะว่าสิ่งที่ผมกลัวก็คือกลัวว่าน้ำยามันหยดจากตรงนี้ แล้วมารั่ว แล้วก็มาโดนถ่าน จะเห็นว่าผมจะเปลี่ยนฐานแล้ว ฐานเมื่อสักครู่ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นสปริงเหมือนกัน ฐานเมื่อสักครู่ใช้สำหรับเวลาจ่ายใช้ฐานก้อนเดียว อันนี้จะเป็นเซตที่แบบมันไปด้วยกันฐานสองก้อน อื้อหือ ฝั่งนี้แน่น อันนี้ก็จะไว้ดึงได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นสีเขียว มันก็ยังค้างความเป็นเขียวอยู่ <laughs> เวลาปิดข้างหลัง มันน่าจะมีฝาให้อีกอันนึงนะ แหม เสียดาย แปลกๆ อ่ะ ตอนนี้ใส่ถ่านสองก้อนแล้วเนี่ย แน่ๆเลย ไม่มีใครเตือน <laughs> ต้องสลับด้านบวกลบลบบวก แต่ใส่ผิดมันยังได้เพราะว่ามันใช้ไฟจากข้างเดียว อ่ะ ใส่ใหม่ให้มันถูก ยังเป็นสีเขียวอยู่ คราวนี้วิ่งเลย เรามี mod สองร้อย วัตต์ใช้แล้ว เป็น round robin ฟังก์ชันอื่นยังเหมือนเดิมหมด อ่า คราวนี้เป็น profile เหมือนกัน ตัวนี้แค่ ห้าสิบ วัตต์เอง vape สิ เรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime แบบเห็นหน้ากันดีกว่าครับ เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ wotofo Profile Mod ด้านหน้าก็เอ้ย เห็นกันหมดแล้วแหละ นี่ อันนี้ให้ชมว่าแม้กระทั่งแดดจ้าๆเนี่ย ก็ยังมองเห็น mod บางตัวพอเจอแดดจ้าๆเนี่ย มองหน้าจอไม่เห็นเลยเมื่อกี้ปล้ำอยู่ พกมาสองตัวไม่บอกว่าอีกตัวคืออะไรแต่ มองหน้าจอไม่เห็นตัวนี้ยังมองเห็น ด้านหลังเห็นกันแล้วข้อดีมากๆอันดับแรกก็คือตัวเนี้ยถอดออก ทำอย่างที่แนะนำถ้าใช้ squonk อยู่ เป่าลงไปนิดนึง ถอดอะตอมออกก่อนนะ แล้วเป่าย้อนลงไปหากระดาษซับ อย่าให้มีน้ำยาเหลืออยู่อันนี้น่ากลัว แต่ปกติจะพูดถึงข้อเสียก่อน อ่ะ ข้อเสียอย่างแรกเลยคือเสียดายว่าถ้าถอดออกแล้วใส่ถ่านสองก้อนตรงเนี้ยมันยังโบอยู่ทำให้แบบเวลาที่จับไปข้างหลังเนี่ย มือมันก็ไปโดนถ่านได้ เออ มันน่าจะแบบแหมจำได้ไหมรีวิวไปแล้วที่มันเปลี่ยนตัวนี้ได้เนี่ยตัวเนี้ยนิดเดียวเนี่ยบางๆเนี่ยตัวเนี้ยก็เปลี่ยนแถมมาให้อีกสักตัวหนึ่งโอ้ถ้าทำได้นะ ฝากไป wotofo if you can add this one more this piece fill up this gap so we can exchange it would be wonderful ฝากไปยังเผื่อ wotofo เขาจะมาชม อย่างอื่นมันเป็น mod ที่แบบ basic มากๆ ฟังก์ชันคือทำให้ชมแล้วนิดเดียวเลย มันไม่มีการปรับโวลต์ไม่มีการ bypass ไม่มีการทำ temperature control มันคือ squonk mod ง่าย basic simple มาก ๆ ฝนจะมาไหมเนี่ย สงสัยต้องรีบสรุป อย่างอื่นคือข้อดีทั้งนั้น ตรงเนี้ยที่ชอบมากๆ คือ curve เข้ามาหน่อยๆเนี่ยทำให้แบบเวลาจับมันพอดีมือแล้วก็ผมแม่มือกด vape นิ้วนี้ก็กด squonk บีบมา มีคนบอกว่าตัวนี้บีบค่อนข้างแข็ง ผมว่ากำลังดี ถ้านุ่มไปบางทีน้ำยามันทะลัก รูตอนแรกที่บอกว่าเล็ก บีบหลาย ๆ ครั้งมันก็ขึ้นมาได้นะ พอเรารู้จังหวะเนี่ยมันโอเคเลยเรารู้แล้วเราต้อง vape กี่คำถึงจะต้องบีบ มันก็โอเคและจ่ายไฟดีเลย ถ้าใครที่กำลังหาอะไรที่แบบครบครบจบจบ เพราะว่าพอใส่ถ่าน สอง ก้อนมันไปถึง 200 วัตต์ ใส่ถ่านก้อนเดียวเป็น squonk ก็ได้ถึง แปดสิบ วัตต์ ผมว่าจริง ๆ แล้วเหลือเฟือ หน้าจอเปลี่ยนสีได้ก็เป็นข้อดี ขนาดกำลังดี feel ดี จ่ายไฟโอเค ก็ลองดูนะครับที่ เวเปoร์ชัวร์ สอง ตอนนี้มีแล้วทั้ง สอง สี ผมก็เลือกสีนี้ ผมว่าสีนี้สวย มันมีดำล้วนด้วย อันนี้เป็น gunmetal ขอบตรงนี้มันก็จะมีแบบ accent นิดหนึ่ง สลับสีนิดหนึ่ง เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์กันออกไป แชร์คลิปนี้ แชร์ช่องนี้ช่วยๆกันครับ มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ อยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้ครับ เช่นเคยครับ ท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่เถอะครับ การสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย ถ้าหากดิบได้ก็ยินดีด้วย ถ้าหากดิบไม่ได้ลองหาตัวช่วย ตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ vaporizer ไม่ได้บอกว่า vaporizer ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอน เลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเอง และที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรักการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ Profile Mod จาก wotofo ทำเลสวยๆ เขาเหมนรีสอร์ทจุดชมวิวเขาเหมน ต้องขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ